นายกญี่ปุ่นเปิดวิสัยทัศน์เลยนะฮะ ผูกมิตรอาเซียนชัวร์ ชูยุทธศาสตร์ 10 ปีอุตสาหกรรมรถยนต์ยุคใหม่ ย้ำชัดอาเซียนยังไงก็เป็นศูนย์กลางผลิตยานยนต์อุตสาหกรรมยุคใหม่แน่ๆนะครับ เรื่องนี้ทำไมต้องเอาเรื่องนายกมาคุยกันบ้างดูเหมือนว่ามันจะเป็นเรื่องไกลตัวพอสมควรก็จริงนะฮะแต่ว่ามันกำลังจะบอกว่านั่นคืออะไรครับดีทรอยต์แห่งเอเชียชื่อของประเทศไทยเนี่ยจะยังใช้ได้อยู่ต่อไปไหมคือฐานการผลิตรถยนต์ที่ติดอันดับโลกจะยังอยู่กับประเทศไทยต่อไปหรือเปล่า 2 ไอ้รถยนต์ประเภทไหนแนวไหนล่ะที่ตอนนี้กำลังมีการเปลี่ยนผ่านกำลังมีการเจาะตลาดกำลังมีการตีตลาดระหว่างไฮบริด EV หรืออาจจะเป็นอะไรครับรถยนต์พลังงานไฮโดรเจนอะไรต่างๆที่จะเกิดขึ้นนะครับถ้ามองดีๆก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับการผนึกกำลังในเชิงของแรงอิทธิพลทางเศรษฐกิจระหว่างจีนเบอร์1ของเอเชียหรือเบอร์2ของโลกกับญี่ปุ่นนะครับซึ่งเป็นเบอร์2นะของเอเชียหรือว่าในเรื่องของอุตสาหกรรมยานยนต์ของโลกแต่ว่าสิ่งที่ตรงนี้นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นฟูมิโอะกุชิดะเนี่ยนะฮะออกมาประกาศชัดเจนเลยว่าทำไมถึงมองอาเซียนเป็นฐานที่จะเป็นหัวใจในการผลิตรถยนต์ยุคใหม่ต่อไปเรื่องนี้น่าสนใจนะครับแกไปกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อนี้ในงานเลี้ยงอาหารค่ำ ของสำนักข่าวชื่อดังนะครับนิกิเอเชียเขาจัดฟอรัมเขาก็เชิญนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นเชิญนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมของมาเลเซียเชิญนายกรัฐมนตรีของเมืองไทยเศรษฐาทวีสินเนี่ยแล้วก็ไปขึ้นฟอรัมนะอ๋อจริงๆก็เชิญนายกรัฐมนตรีสิงคโปร์ด้วยนะแต่ว่าส่งรองนายกไปนะครับแต่ที่นี้ในฐานะเจ้าภาพเจ้าบ้านเขาพูดถึงเรื่องนี้ทีนี้เจ้าบ้านก็ชูวิสัยทัศน์เรื่องตรงที่ว่า เขาจะสร้างยุทธศาสตร์ยาว 10 ปีจาก 2024 ถึง 2035 และยุทธศาสตร์ 10 ปีนี้เป็นยุทธศาสตร์เฉพาะเลยสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ยุคใหม่ของอาเซียนและญี่ปุ่น ต้องบอกอย่างนี้ด้วยนะฮะว่าเป็นอุตสาหกรรมของทั้งญี่ปุ่นแล้วก็อาเซียนด้วยแต่นายกเนี่ยเปิดประเด็นนี้และเป็นประเด็นที่ฮือฮาพอสมควรนะครับเพราะพูดชัดเจนนะว่า 10 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับความสำคัญมันจะสำคัญที่สุดเลยตอนที่ไปถึงเส้นทางสุดท้าย 2035 ว่าตกลงแล้วนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นพูดอย่างนี้เลยนะฮะใครจะเป็นผู้กำชัยชนะในการแข่งขันอุตสาหกรรมรถยนต์ยุคใหม่อ้าวนี่ต้องอย่างนี้เลยนะครับต้องอย่างนี้เลยนะฮะนั่นแหละครับก็เลยกลายเป็นเรื่องที่ น่าสนใจตรงนี้แหละครับว่าทำไมนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนั้นดับเครื่องชนและประกาศอย่างนี้ชัดและใครจะเป็นผู้ชนะในวงการผลิตรถยนต์ในอีก10 ปีข้างหน้านะครับ นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นบอกว่าถ้าจะทำได้นะฮะมันก็ต้องมีความร่วมมือกันระหว่างญี่ปุ่นแล้วก็10ประเทศสมาชิกทีนี้ในขาของญี่ปุ่นที่เขาจะทำตรงนี้คือเขาจะร่างแผนกลยุทธ์ ซึ่งจริงเนี่ยใกล้จบแล้วหมายความว่าใกล้สิ้นสุดแล้วและจะนำเสนอแผนกลยุทธ์เนี่ยให้กับบรรดาผู้นำในประเทศอาเซียนต่อไปนะครับคือรัฐบาลญี่ปุ่นเขาร่วมกับสถาบันวิจัยเศรษฐกิจนานาชาติเพื่ออาเซียนและเอเชียตะวันออกชื่อยาวนิดนึงนะครับแต่ว่าชื่อย่อสถาบันนี้คือ ERIA เขาร่วมกันตรงนี้เนี่ยและบังเอิญว่าสำนักงานเนี่ยไม่ได้อยู่ในญี่ปุ่นด้วยนะอยู่ในกรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซียครับ และสถาบันแห่งนี้เนี่ยนะครับได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากรัฐบาลญี่ปุ่น เขาจะให้หน่วยงานเนี่ยนะครับทำการเปิดแผนยุทธศาสตร์ 10 ปีออกมานะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะครับแต่เขาแพร่ออกมาแล้วว่าแผนยุทธศาสตร์ 10 ปี ของอาเซียนกับญี่ปุ่นในแง่อุตสาหกรรมรถยนต์ยุคใหม่เนี่ยจะเน้นอยู่ 3 ประเภทคือ 1 ไฮบริดอ้าวตอนนี้ยอดขายไฮบริดเนี่ยมาแรงแซง EV แล้วนะครับในประเทศไทยนะฮะไฮบริด 2 คืออะไรครับรถยนต์พลังงานไฟฟ้าหรือ EV อ่ะญี่ปุ่นก็ยังห้อยรถ EV ไว้อยู่นะครับและต่อไปคืออะไรครับยานยนต์ประเภทอื่นๆที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมซึ่งตรงนี้แม้จะเป็นคำที่กว้างแต่พอจะเห็นชัดว่าเขาจะผลิตเรื่องของไฮโดรเจนออกมาหรืออาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นนี่คือ 3 แนวโน้มอุตสาหกรรมยานยนต์ยุคใหม่ในอาเซียนที่จะผนึกกำลังกับคนญี่ปุ่นนะครับและนอกจากนี้ไม่ว่าจะเป็นยุทธศาสตร์ 10 ปีนี้ยังไม่พอนะฮะนายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นพูดชัดเจนเลยนะครับว่าเขาจะช่วยเหลือธุรกิจสตาร์ทอัพทั้งในญี่ปุ่นและในอาเซียน 10 ประเทศเนี่ยนะครับช่วยเหลือตรงไหนทราบไหม จะสร้างและพัฒนา บุคลากรที่เชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี AI ขึ้นมา 100,000 คนทั้งในญี่ปุ่นและในอาเซียนใช้เวลา 5 ปีครึ่งทางของแผนยุทธศาสตร์ 10 ปีของวงการอุตสาหกรรมรถยนต์ระหว่างญี่ปุ่นกับอาเซียน นับว่าเป็นการประกาศยุทธศาสตร์และก็วิสัยทัศน์ให้กับผู้นำระดับรัฐบาลจาก 4 ประเทศในงานนี้อย่างชัดเลยนะฮะและถ้าดูจริงๆว่าการประกาศอย่างนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะอะไรทราบไหมฮะ มีนายกไทยไปและไทยเป็นฐานการผลิตของรถยนต์มาช้านานจนกระทั่งได้รับชื่อว่าดีทรอยต์แห่งเอเชียและเป้าของการผลิตเนี่ยนะครับปีนี้ถ้าไม่เปลี่ยนแปลงนี่นะครับเขาตั้งไว้ 1.9 ล้านคัน มีใครไปอีกครับนายกรัฐมนตรีมาเลเซียถูกไหมอาวาอิบราฮิมเป็นไงฮะ มาเลเซียเนี่ยนะครับตอนนี้ตลาดรถยนต์มาเลเซียแซงตลาดรถยนต์ประเทศไทยจนกลายเป็นตลาดรถยนต์ใหญ่ที่สุดในอาเซียนเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นฐานการผลิตในมาเลเซียยิ่งมีจีลี่แบรนด์จีนไปตั้งเอาไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาก็มีแบรนด์ของรถยนต์แห่งชาติของเขาคือโฟตอนอยู่แล้วและก็ตลาดรถยนต์เขาใหญ่เกินแซงไทยไปแล้วก็กลายเป็นอีกฐานการผลิตหนึ่งที่น่าสนใจสิงคโปร์อันนี้ไม่ใช่ฐานการผลิตรถยนต์แต่ว่าเป็นอะไรครับเมืองแห่งบุคลากรทางด้านเทคโนโลยี เมืองแห่งการพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างที่ก้าวล้ำล้ำหน้านะฮะดังนั้นการที่เขาพูดเรื่องนี้ส่งสัญญาณให้กับผู้นำเบอร์ 1 กับเบอร์ 2 ระดับรัฐบาลที่ไปประชุมในงานนี้ก็ต้องการอยากจะบอกครับว่าญี่ปุ่นเอาจริงนะครับในเรื่องของการที่จะไปต่อกับวงการอุตสาหกรรมรถยนต์นะฮะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นยุทธศาสตร์ใหม่ที่กล้าประกาศยาวนานถึง 10 ปีกันเลยนะครับอ่ะอย่าลืมกันนะฮะท่านผู้ชมคิดว่าทอง 50,000 บาทจะได้เห็นภายในปีหน้าหรืออีก 2 ปีส่งเลยถ้าใครคิดว่าปีหน้าพิมพ์ปีหน้าครับถ้าใครคิดว่าอีก 2 ปีพิมพ์ 2 ปีนะครับ